แบรนด์สกูตเตอร์ไฟฟ้าของจีนบางแบรนด์กำลังมองหาโอกาสทางธุรกิจในประเทศ เนื่องจากยอดส่งออกไปยังตลาดยุโรปในปีนี้ลดลง ปีนี้ถือเป็นปีที่ยากลำบากสำหรับบริษัทส่งออกสกูตเตอร์ในเมืองหนิงโป มณฑลเจ้อเจียง ทางตะวันออกของจีน
我们往年的话，大概
ผู้จัดการทั่วไปของบริษัทกล่าวว่า
呃出口到国外的话，差不多的话有几万台订单。
ยอดส่งออกไปยังยุโรปลดลงอย่างมาก
但今年的话，总体的话，那个消费购买的一个需求的话，呃萎缩比较大，
จากที่ปีก่อนเคยมียอดคำสั่งซื้อเกือบหมื่นรายการ แต่ปีนี้ลดลงกว่าครึ่ง
所以话导致我们今年的话出口订单。
สถานการณ์ดังกล่าวทำให้หลายบริษัทเริ่มหันมาเจาะตลาดในประเทศ
在买电动滑板车的主要是二三十岁的年轻人，
อย่างผู้ทำธุรกิจที่เมืองหยงคังมณฑลเจ้อเจียงบอกว่า พวกเขาเริ่มขายสกูตเตอร์ให้กับร้านค้าปลีก
呃，基本上两三个月就能出一款新款。
โดยเจาะกลุ่มผู้บริโภคสายกีฬา พนักงานขายกล่าวว่า ราคาสกูตเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่ พันถึงห้าพัน หยวน หรือประมาณ ห้าพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท ผู้บริโภคกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ชื่นชอบกีฬา ชอบสกูตเตอร์ที่มีน้ำหนักเบาพับง่าย โดยตลาดใหญ่สำหรับสกูตเตอร์ไฟฟ้า คือกลุ่มคนหนุ่มสาวอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ยอดจำหน่ายในกลุ่มนี้เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ขณะที่ยอดขายสกูตเตอร์ไฟฟ้าในแพลตฟอร์มออนไลน์ ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงพฤศจิกายนที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าสิบเจ็ด เมื่อเทียบกับปีก่อน โดยเมืองที่มียอดขายสูงสุด ห้า อันดับแรก คือปักกิ่ง อู่ฮั่น หนานทง เหลียนหยุนกัง และเจิ้งโจว